นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธิทุกๆคน การนั่งสมาธินี้ให้เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งตัวตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนา เอาพุทธคุณเป็นอารมณ์ คือพุทโธ พุทโธคำเดียวก็ให้ถือว่าธัมโมสังโฆ รวมอยู่ในพุทโธนั้น ทำแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็ให้รวมลงไปที่พุทโธนั้น ถ้าไม่มีพุทโธไม่มีพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ในโลกเป็นองค์พุทโธ อะไรอะไรทั้งหมดกิจกรรมในทางพุทธศาสนาก็ไม่มีทั้งนั้น นี่ที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มาจากพุทโธ พุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้า แปลว่าผู้เบิกบาน แปลว่าดีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญมา สิ่งที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทั้งหมดก็คือว่าบารมีสามสิบทัศบารมีสิบประการนั่นแหละ แม้เราตั้งใจนึกบริกรรมภาวนาพุทโธ ก็จัดเข้าในบารมี สามสิบทัศบารมีสิบนั่นเอง เมตตาภาวนา เราตั้งจิตเจตนาภาวนาอยู่ ก็คือในบารมีนั่นแหละ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อรวมเข้ามาแล้วมันก็อยู่ที่พุทโธพระพุทธเจ้า พุทโธพุทธะ ก็หมายถึงจิตใจของมนุษย์และสัตว์โลก